นี่ส่งหน้าต่างเจ็ดเอาบุญคือสิบองศาเนาะมื้อนี้เนาะ เจ้ากินข้าวไป
เรื่องกินเราว่า
เจ้ากินข้าวได้บ่ใหญ่เสียงกูมื้อนี้ กุฏิรองรับ พระเถระ รองรับพระอาคันตุกะ ปูกระเบื้อง ทั้งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เทิงทั้งหน้าเทิงทั้งใน เสร็จสับ สีสันสดสวย งดงาม เป็นกระเบื้องหยาบ มันนุ่นๆนิดนึงนุ่นตามก้อนหินเนี่ย สีสดสวยงดงาม ยาแนวเรียบร้อย ยาแนวเป็นสีเทา งามอยู่ อันนี้ทั้งข้าง อันนี้ก็จะเทอีก เทให้น้ำไหลออกข้างนอก อันนี้ก็จะเทอีก เทให้น้ำมันไหลออกข้างนอก ทั้งข้าง งามงาม เอาเบิ่งทางใน นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย สี ทางในเป็นสีกระเบื้อง กระเบื้องเป็นสีหินอ่อน งามห้องโถง โอ้ อันนี้เครื่องเสียงของสร้างได้เด้อเพิ่นว่าเปิดยามเฮ็ดงาน โรเบิร์ตบ่ต้องเข้ามาอยู่ข้างนอก โรเบิร์ตก็อยากออกอยากนำเฮาเด้ อืม แต่ว่าตอนนี้หนาวอัศจรรย์ จังหวัดหนองบัวลำภูหนาวแห้ง สิบ สามสิบสี่องศา หนาวอีหลีหลอ ข้างในเสร็จสับเรียบร้อย ตรงนี้ก็สิเป็นติดแอร์ไว้นี่ ติดแอร์ก็ติดประดับขวดซื่อดอกบ่ได้ว่าสิมา ติดเปิดเองนอนเองดอก ติดประดับขวดไว้ยามผู้หลักผู้ใหญ่ยาม หลวงพ่อเจ้าคุณหลวงพ่อ ต่างๆเข้ามา หายามมีการมีงาน เฮ็ดไว้ไปซั่นละ เฮือนห้องน้ำ ข้างในเป็น ปากคาบ เรียบร้อย อืม สุบึบ ปิดตึมนั่นเรียบร้อย ข้างในห้องเรียบร้อย นี่เป็นลักษณะอย่างนี้ มีน้ำอุ่นน้ำร้อนก็มาใส่นี้เพิ่นเฮ็ด ต่อกอกไว้เรียบร้อย ข้างหน้าก็สิปูกระเบื้องออกมา ตรงนี้ก็ เรียบร้อย ปรุงแต่ง เอาห้อยมือห้อยตีนห้อยมือห้อยใจ ห้อยใจในการเฮ็ดไว้ ในศาสนา อ๋อ อีปูนี่วะนี่ ที่สร้างเพิ่นวัดความสูงความต่ำของ ของกระเบื้อง มีสายเอ็น สายเอ็นเพิ่น มีสายเอ็น หลายเส้นเติบอยู่ ความสูงของกระเบื้อง เสี่ยวปูนใส่ ปูน มื้อนี้ที่ปูทางนี้ออกมา เฮ้ยสำลี เงื้อหมวดอะด่างยังไงยกออกไหม สำลียังบอก ก็ยังมีปูกับ ลงบันไดลงมานี่อีก ลำ แล้วสิแล้วใส่ปีใหม่ นี่ส่งหน้าต่าง ห้องน้ำข้างหลัง ต่อกันเลยหลังคาต่อกันลงไปนี่ เจ็ดเอาบุญ เจ็ดไปวัดไปว่า บ่มีของผู้ใด เป็นผู้นำพาเขาเจ้าเฮ็ด มีโอกาสเฮ็ดก็เฮ็ดไป อืมนายสร้าง อืม อ๋อ มาก่อนแม่นบ่
คนให้เข้ากันก่อนครับ
โอ้
แล้วค่อยใส่น้ำ
คือสิบองศาเนาะมื้อนี้เนาะ ประมาณสิบกว่าองศาเนาะนี่เนาะ เป็นเสียงสมัยล่อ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 เสียบไปเลย ล่อล่อเสียบ <laughs> ยาวมันนี่ มันแล้วฟังนี่ <laughs> ฮะ แก่ยังดี
แก้ไงมันหนาวอยู่
เจ้าต้องว่าขอเงินซื้อเจ้าบ่ต้องว่าแก่เจ้าสิไปหยังก็สร้างเจ้า ฉันว่าขอเนี่ยก็สัมภะสนับสนุนคน ไปเปียกตัว ขอไปเปียก เจ้าหนาววะพญเสียง
โอ้ยเราก็ได้ปั้น ขนาด
เฮ้ เจ้ากินข้าวไป
ก็ต้องกินแล้วว่า ต้องเสีย
เจ้ากินข้าวได้บ่ยายเสียงกูมื้อนี่
กินซุมื้อนะ
บ่แม่นกินได้บ่กินแซ่บกิน
เราไม่ได้กินหลาย
กินมื้อละพอปั้นบ่
ว่าปั้น เขาแห้งโอ้ยให้ไก่ป้อน
กิน กินกับหยังแต่ละมื้อ
กับปิ้งไก่กับแกงกับนี่แหละก็
อืม แต่ละมื้อเบิดจักบาท ที่ซื้อน้ำอมฤตเนี่ย
เชื่อสิของสิ
ปาดเจ้ามาใส่ยายเสียง
แล้วเราหน่อย
น้ำผู้นั้นผู้นี้แน่บ่
เรื่องที่นี่นะชาติเนี่ยก็ รวมรวมหน่อยเอามือกับเจ็ดสิบ
เออ พญายเสียงเราก็นั่นนี่เลยเนาะสติเราก็เลี้ยวอยู่เด้แต่ ย่ำตอบคำถามตอบปึ๊บปึ๊บปั๊บอยู่น่ะ
ได้เบิดเบิดแล้วเหรอ
เออ
ยัง
ยามใดสิเศร้ากาว่า
คุณแล้ว
เศร้าได้บ่ เจียวยาไม่กินเศร้าบ่เรา
โอ้ยยายาก็กิน
ฮะ
ก็เจ็บบ่อยบ่อย
บ่แม่นยาเศร้าเราแหม
โอ้ยพอ
เศร้าบ่ได้ บ่บ่มันเศร้าบ่ได้คือบ่อยากเศร้ามันบ่ เสียดายมัน
ไม่ใช่ไร
โอ้ยเสียดายมันอย่างไงเสียง นี่กินมาโดนแล้ว
อยู่โว้ยกินมาก หลายปีแล้ว
นี่มันนี่
มันเศร้าเสีย
เป็นยังเสี่ยงสมัยแต่ก่อนนี่รอแห้ง
กัก
ซุมื้อนี่ก็รออยู่แต่รอบ่แห้ง
เศร้าขวดด้วยเอาใส่
ลูกชายพยาบาลเนาะ
ขวดมา
ผู้สาวผู้ใดก็มัก ผู้สาวญาติกันบ่แต่ก่อนนี่
โอ้ยเขาเอาหัวแค่วันแล้ว
บ่แม่นแต่ก่อนแหม
น่ายุ่นแล้ว
<laughs> ญาติอยู่แล้วลูกชายพยาบาล <laughs> โอ้ย เหลือเข้าโค้งลูกชายพยาบาลในแม่นเนาะ
ดูจะ
เออ เอาเดี๋ยว ไปเสียหญ้าเด้อ ให้มันออกกำลังกายตัว
โอ้เรื่องมันกองใจของสิตับ
เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเฮา เสียหญ้าเสียยูน้ำวัดน้ำบ้านนี่ล่ะ กวาดขยะยามเว้นบ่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 มันจำเป็นแต่เสียหญ้าในยายเสียง ยายเสียงก็กวาดขยะนำ กวาดนั่นกวาดนี่ทั้งพุ่นล่ะกวาดต้อมไว้รถแต่ว่าอย่าไปตวบอันกวาดใส่เงาไม้ไว้มัน จะไปจูดใส่เงาไม้มันสิตายเด้อ
ยันแล้วผมเหรอ
เออเออเฮ็ดโลดเฮ็ดโลดเฮ็ดเอาบุญตัว เฮ็ดหน่อยก็ได้หน่อยเฮ็ดหลายก็ได้หลายเด้